ใส่เครื่องนะคะ เตรียมเครื่องก่อน เกลือเกลือเกลือ จะทอดปลาส้มนะ เดี๋ยวต้มเสร็จแล้วจะทอดปลาส้ม ใส่เกลือ อยากกินทอดปลาส้ม แมวแมวแมวไม่ใช่แมวเราน่ะน้องวันนี้ มันไปได้ทุกบ้านน่ะ แมวก็เรียกแมวจรจัดไปได้ทุกบ้านนะ บ้านไหนล่ะมันเฝ้าก็กินไปกินแล้วมันก็แอบขโมยกินของด้วย ใส่พริกเผาแก้คาวนิดนึง นะคะแล้วก็ ให้มีรสออกมา ปลาก็แพงแพง ซื้อปลาสองร้อย เอาสองตัวเล็กๆ มีแต่ของแพงๆ <laughs> เหมือนอ่า เหมือนอะไรพูดนะ ในคลิป ในคลิปน่ะ เขาทำมาเขาเจอใช่ถูกทั้งหมดทุกอย่างเนาะ <laughs> อะไรก็แพง แก๊สแพง น้ำมันแพง มาม่าก็ยังแพงเลย นะคะ ก็โอเคนะคะเราจะปลาลงนะคะ ปลาเราเอาหัวลงก่อน หัว ต้มแต่หัวก็พอ <laughs> ต้มแต่หัวก็พอเนาะ <laughs> ต้มแต่หัวกับหางกลางกลางแล้วทำมันอื่นกิน <laughs> จริงๆนะพูดจริงๆนะนี่ไม่ใช่พูดเล่นนะ จะต้มแต่หัวกับหางก็พอ <laughs> จริงพูดจริงๆนะนะวันนี้ เห็นไหมแต่หัวกับหางก็เต็มหม้อแล้วเนี่ย สองตัว ใช่หัวปลานิลอร่อย อันนี้ตัวหนึ่งว่าจะทำไอ้นั่นน่ะ นี่ ยังไม่ทำอ่ะ อันนั้นน่ะ ว่าจะทำทอดปลาราดพริกยังไม่ได้ทำเมื่อวานนี้ ว่าจะทำตอนเย็นนั่นแหละ คุณผู้ชายตื่นดึก ก็เลยนอนได้ไม่ทำเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้แหละจะทำไอ้ ทำไอ้นั่นไว้นึ่งเนาะ ทำไว้นึ่งดีกว่ามันมัน มันเกินวันไปแล้ว เดี๋ยวจะไปแซะไว้นึ่งโอ้ย หมกหมาได้แบบนี้ ก็ใหญ่อยู่นะบอสปลาตัวใหญ่อยู่ปลาตัวละ ก็เต็มหม้อดู <laughs> เต็มหม้อดูเอาเอง เอานะ สี่นิ้ว ยาวกว่านั้นอีกใหญ่กว่านั้นอีก ยาวใหญ่ ไม่ใช่ ใหญ่กว่า หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วเออสี่นิ้วน่ะประมาณ <laughs> มันเกือบโลเนาะ เกือบโลไง ก็ประมาณนั้นแหละ ตั้งแต่หัวกับหางก็พอเนาะ กินได้หมด หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วประมาณสี่นิ้ว ตั้งแต่หัวแต่หางกลางไว้ทำมันอื่นกิน แมนใช่เผาตั้งตัวละโล แต่ทำนึ่งนี่พอดีนะ ตัวเท่านี้ทำต้มทำนึ่งพอดี ถ้าเผาต้องตัวใหญ่ๆอร่อย อืมแซ่บ เปรี้ยวพอดีเลย เอาไอ้นั่นลงก่อน ไหนนะ แต่ความนัวเริ่มอ่อน ความนัวยังอ่อนอยู่เอารส เอาคะนอลงก่อน ฮะ จะไปหยิบไอ้นั่นอยู่หยิบเกลือก็ไปหยิบน้ำตาลเลยนะ ความอ่อนนัวอยู่ หนีนะแมวหนีนะ เหมือนแมวบ้านแมวเมืองเขามันใครตี้ ไม่เหมือนเลย อ้าว นี่แหละต้มให้แม่ <laughs> ขอถ้าเป็นปลาของพวกปลาของแม่หมด พี่ว่าจะกินทอดปลาส้มนะ ของพี่เป็นทอดปลาส้มวันนี้ อันนี้ไม่ให้แม่ค่ะ อ้าวเสียงเพลง เสียงเพลงบอสเสียงเพลง พูดกวนเสียงเพลงก่อน ของพี่เป็นทอดปลาส้มวันนี้ ช่วงเช้านะช่วงเที่ยงไม่รู้ ช่วงเที่ยงยังไม่รู้นะคะ <laughs> ถ้าอารมณ์ดีก็จะขึ้นถ้าอารมณ์ไม่ดีก็จะไม่ขึ้น ดูลมก่อน <laughs> ดูลมก่อน อืม อืม แซ่บแล้ว ไม่เผ็ดนะ ใส่พริกเผาเฉยๆ ปลานิลต้มง่ายนะคะปลานิลต้มง่าย แล้วก็ใส่มะเขือลงไปอีก ให้มีสีสัน ต้มนี้พรุ่งนี้แหละคงจะหมด <laughs> เย็นเย็นกินเที่ยง กินเที่ยงกับเย็นนี้ พรุ่งนี้ก็ต้มใหม่ พรุ่งนี้ก็นึ่งปลา ไม่ได้เปิด <laughs> ไม่ได้เปิดค่ะ ลืม <laughs> ขอโทษที ก็เราอยู่แจ้งอยู่เนาะ ลืมดูกล้องไง ก็เห็นมันแจ้งอยู่ในกระทะเนาะ ก็กระทะเรามันแจ้งอยู่เนาะ ไม่รู้ว่าในกล้องมันมืดเนาะ <laughs> แล้วก็ใส่เหมือนกันนะคะ น้องนางวันนี้นะ ในกระทะเรามันแจ้งอยู่เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราปิดไฟเนี่ย เราไม่ได้เปิดไฟ <laughs> ใบโหใบกะเพราลงนะคะ ตัดคาวนะคะ ใบกะเพรา กะเพรา ใส่ทุกอย่างอะไรที่มีนะขวางหน้า มันจะได้หอมสมุนไพรเท่านั้นนะคะ มีข่า มีตะไคร้ หอมแดงกระเทียม แล้วก็ใบมะกรูด ใบกะเพราต้นหอม โอ้ย สมุนไพรเท่านั้นในมะขามเปียกด้วย อืม มีแต่สมุนไพรเท่านั้นแหละ อืม มันออกมามืดๆนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะทอดปลาส้ม ทอดแบบไหนไม่ติดกระทะ <laughs> สวยไหม หน้าตาสวยหรือยัง เดี๋ยวถอยถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะ จะลงคลิปสั้น หน้าตาสวยเลยนะ เอาหน้าปกเอาตรงกระทะนี่เลยนะบอดเนาะ สวยดี เพราะว่าจะไม่ตักนะ จะตักใส่ตุ่มเลยเอ้ยตักใส่ ใส่ใส่กล่องเก็บเลย เพื่อนที่ดูประจำจะไม่ดูให้ใครนะวันนี้ ใช้น้ำทอดติด ทาแป้งกระทะร้อนๆแล้วค่อยใส่น้ำมันแป้งอะไร แป้งแป้งทอดกรอบมาเหรอ โอเคนะคะอร่อยมากอร่อยมากขอชิมก่อน อ๋อ ถ่ายตรงกระทะควร เอ้ยแซ่บ แซ่บเลย